สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้พี่ทิพย์ก็มาเข้าครัวแล้วนะคะ วันนี้จะทำแกง ผักกาดนะคะผักกาดใส่ แหนมนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ นี่นะคะผักกาดดอกนะคะแกง คล้ายๆกับจอผักกาดนะคะแต่ว่า ไม่ได้ไม่ได้ใช้น้ำมะขามนะคะใช้ความเปรี้ยวของแหนมนะคะ ก็น้ำพริกแกงก็จะเป็นน้ำพริก น้ำพริกใต้นะคะ ไม่ได้ตำนะคะไม่ได้โขลกเองน้ำพริกใต้ของพี่ทิพย์มีอยู่นะคะ เดี๋ยวก็น้ำก็จะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวจะเอาพริกใส่เนาะ เดี๋ยวมาดูกัน จะใส่น้ำพริกเข้าไปนะคะนี่ค่ะประมาณนี้ เพราะว่าน้ำพริกนี่จะเผ็ดมาก ก็จะไม่เอาเผ็ดมากนะคะ เอาพอประมาณ คนเหนือที่เข้ามาดูอย่าดราม่านะคะเพราะว่า เป็นอาหาร ดัดแปลงนะคะ ไม่ได้โขลกน้ำพริกเองอะไรเอง ก็จะใส่ ผงปรุงรสหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาว นี่นะคะใส่คนอร์เข้าไปนะคะ คนอเอ คนอ อันนี้คนอเป็นคนอสูตรเห็ดหอมนะคะ แล้วก็ซอสฝาเขียวนะคะซอสฝาเขียวหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะประมาณกะเอานะคะ ช้อนโต๊ะพูนๆนะ ทำไม่เหมือนใครนะคะ หลังจากตั้งน้ำให้เดือดแล้วก็ชิมรสนะคะชิมรสชาติก่อนนะคะค่อยเอาผักใส่ อย่าให้เค็มมาก เอาพอดีพอดี เพราะว่ารสชาติของแหนมมันก็จะมีรสชาติอยู่แล้วเนาะพี่ทิพย์เติมอันนี้นิดนึง ใส่ไปประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะซอสฝาเขียว หลังจากนั้นเราก็จะเอาผักลงนะคะน้ำจะเยอะไปหรือเปล่า ผักนิดเดียวแหนมเอาใส่สุดท้ายนะคะต้องให้ผักสุกก่อน ก็ใส่ผักลงไปได้เลย แปลกใช่ไหมล่ะคะ ก็ใครไม่ชอบก็ทำอย่างอื่นนะคะทำโขลกน้ำพริกเองนะคะ พี่ทิพย์ไม่โขลกนะคะ ไม่ได้โขลกน้ำพริกเอง แก๊สก็อ่อนนะคะ ไม่แรง มันก็เลยอย่างประมาณนี้ จะให้ผักมัน สุกก่อนถึงจะใส่แหนมนะ ให้ผักมันเปื่อยก่อน หรือว่าใครจะใส่ไปเลยก็ได้นะคะ วิธีจะใส่ทีหลังเพราะว่าถ้าใส่ของเปรี้ยวไปผักมันก็จะไม่นิ่มนะคะจะไม่สุกนะชอบผัก ผักสุกๆนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะนี่นะคะก็เดือดแล้วนะคะ ก็คนหน่อยนึง น้ำเยอะนะคะ ใส่น้ำเยอะซะแล้ว แล้วก็พริกน้ำพริกก็น่าจะเยอะเพราะว่าเผ็ดรู้สึกออกเผ็ดนะคะ ให้ผักมันสุกก่อนที่จะถึงจะใส่เนาะ แล้วก็เติมอะไรทุกอย่างเนี่ยก็ใส่แหนมทีหลัง นี่ค่ะเดือดแล้วแล้วก็ รสชาติใช้ได้เลยเนาะ เดี๋ยวแล้วเรามาดูกัน นี่นะคะผักก็เริ่มจะสุกแล้วนะคะการให้สับผักว่าสุกก็ให้กดตรงก้านมันนะคะถ้าก้านมันยุบลงไปก็คือก้านมันเริ่มนิ่มแล้วนะคะ ก้านใหญ่ๆนี่นะคะ แต่ที่ที่จะเอาอีกนิดนึงนะคะให้มัน เปื่อยอีกนิดนึงชอบกินผักเปื่อยๆ ก็จะใส่แหนมเข้าไปเนาะ นี่นี่ที่ใส่แหนมเลยดีกว่า เนาะแหนมประมาณนี้เนาะนะคะแหนมหมู สามห่อเลยห่อละสิบห้าบาท ถูกมากแหนมชนิดนี้ ยี่ห้อนี้อร่อยนะคะอร่อยมากๆหนังน้อยเนื้อเยอะ ใส่ไปเลย ใครจะไม่ใส่อย่างนี้ก็คือบี้ๆเอานะคะ อันนี้ใส่ไปอย่างนี้ดีกว่า ไม่บี้นะคะแล้วก็จะปิดฝาไว้แป๊บนึง นี่นะคะใส่เดือดแล้วนะคะแล้วเราก็จะคนนะคะ กระทะมันเดือดอยู่ข้างเดียวนะเพื่อนๆเพราะว่าแก๊สมันจะหมดแล้วนะ แก๊สก็จะหมดแล้ว หนักแหนมนะคะ ผักนิดเดียวนะคะ ผักสองกรัม ไฟมันก็มาอยู่ข้างเดียว นี่เปรี้ยวกำลังเลย ไม่ต้องใส่ ไม่ต้องใส่มะขามมะเขืออะไรนะ ชิมค่อนนี้ก่อน เดี๋ยวมาดูกันค่ะ อย่าลืมนะคะฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ที่ทิพย์ด้วยนะคะ นานๆจะได้ทำกับข้าวที ค่ะก็ประมาณนี้ รสชาติใช้ได้เลยนะคะ อร่อยมากๆใครอยากไปลองทำทานก็ได้นะคะ ก็รสชาติจะเหมือนผักกาดจอเลยนะคะ จอผักกาดส่วนใหญ่ก็จะใส่กระดูกหมูหมูสามชั้นอะไรเงี้ย แต่นี่คือ ใส่แหนมนะคะ แล้วก็ไม่ต้องใส่มะขามนะคะแหนมนี่ต้องมีรสเปรี้ยวนะคะ เดี๋ยวจะให้แหนมมันนั่นสักนิดนึง มันสุกแล้วล่ะแต่ว่าจะให้มันสุกกว่านี้ แป๊บนึงเนาะ ให้น้ำมันงวดลงหน่อยนึง ใครชอบใส่ผงชูรสก็ใส่ได้นะคะแต่ที่ที่ไม่ใส่เนาะมัน ไม่ค่อยจะทานผงชูรสเท่าไหร่ กินกับข้าวเหนียวข้าวเจ้าได้หมดนะคะ อร่อยค่ะ อันนี้ที่ทิพย์จะพอแล้วนะคะเพราะว่าแหนมมันก็สุกแล้วนะคะ นี่ค่ะ ถ้าใคร อันนั้นก็ คิดกลัวแหนมไม่สุกก็บี้ก็ได้นะคะ คือแกะแกะออกมาฉีกฉีกแหนมเป็นชิ้นเล็กๆเล็กๆฝอยๆนะคะมันสุกแล้วนะคะถ้าไม่สุกนี่มันจะไม่ขาดจากกันนะคะสุกแล้ว ลองไปทำทานนะคะอร่อยค่ะ อะไรอ่ะ ได้ รสชาติได้เลยทีเดียว นี่ค่ะเสร็จแล้วก็ได้ประมาณนี้เนาะ มาทานด้วยกันนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะนี่ค่ะเพื่อนๆที่ได้กินแค่นี้นะคะ ข้าวมื้อเช้า ไปทำเสร็จแล้วก็กินชอบกินน้ำมันนะคะ เปรี้ยวเดี๋ยว เปรี้ยวกำลังกินนะคะไม่เปรี้ยวมาก รสชาติใช้ได้เลยอ่ะ โอ้ยข้าวร้อน ข้าวร้อนข้าวอุ่นข้าวเหนียวนะคะกินกับข้าวเหนียวนะคะเพื่อนๆ ใครชอบกินข้าวเจ้าก็ข้าวเจ้านะคะ ใครกินข้าวเจ้าก็ได้นะคะ งั้นกินข้าวเหนียวก็อุ่นข้าวเหนียวมาเมื่อกี้ ร้อน ร้อนจัด ขอร้อนจัด ข้าวเหนียวมัน ซื้อไว้กินไม่หมด นี่เลยอร่อย อืม รสชาติแปลกไปอีกอย่าง ปกติจะโขลกน้ำพริกเองนะคะ น้ำพริกก็มีน้ำพริก แกงทั่วไปอะ ใส่ถั่วเน่าแค่นั้นเอง ทีนี้ไม่ไม่ได้โขลก ประยุกต์เอาเพื่อความรวดเร็วมาทานด้วยกันค่ะ แกงนี้ไม่เกี่ยวภาคไหนนะคะภาคอยากกินนะคะพี่น้อง ภาคความสะดวกของพี่ทิพย์นะคะ นี่อันไหน แค่นั้นนะคะ อืม อร่อย ไม่ต้องไปยุ่งยาก อาหารไม่มีสูตรที่ตายตัวนะคะเพื่อนๆ สามารถดัดแปลงแตกแขนงออกไปได้เรื่อยๆตามความชอบของแต่ละบุคคล แต่ทำกับข้าวต้องถามใจเราว่าเราอยากทำอยากกินอะไรเนาะ ก็ทำตามใจเราชอบได้เลยค่ะ พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะพี่ทิพย์จะกินข้าวต่อเนาะ กลัวคลิปจะยาวเพื่อนๆจะรำคาญ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ